พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณโบรเวน แอสตันวิน ควีนสแลนด์ ออสเตรเลีย ในหัวข้อเรื่อง ไม่เอาแล้ว อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อ สามสิบห้าถึงสามสิบหก คนในตำบลนั้นจำพระองค์ได้ ก็ใช้คนไปบอกกล่าวทั่วแคว้นนั้น ต่างก็พาบรรดาคนเจ็บป่วยมาเฝ้าพระองค์ เขาทูลขอพระองค์โปรดให้เขาได้แตะต้องแต่ชายฉลองพระองค์เท่านั้น และผู้ใดได้แตะต้องแล้ว ก็หายป่วยบริบูรณ์ดีทุกคน คุณโบรเวน แอสตันวิน เป็นพยานว่า
ไม่เอาแล้ว ดิฉันร้องไห้กับคุณพ่อและของดิฉัน หลังจากการรักษาล้มเหลวอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันไม่อยากผิดหวังกับการรักษาโรคที่ทำให้ดิฉันรู้สึกแย่ลง และผู้เชี่ยวชาญที่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจอาการของดิฉันเลย ดิฉันเบื่อข้อจำกัดด้านสุขภาพ อีกทั้งยังรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่สามารถทำงาน ออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง หรือแม้แต่สนุกกับงานอดิเรกและกิจกรรมที่ดิฉันเคยชอบได้เลย ประสบการณ์ที่เลวร้ายของดิฉัน ทำให้ดิฉันรู้สึกได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงในพระคัมภีร์ประจำวันนี้ เธอเสียเลือดมากกว่า สิบสอง ปี และถูกสังคมรังเกียจ เธอใช้เงินทั้งหมดไปกับการรักษาพยาบาล แต่อาการของเธอกลับแย่ลงเรื่อยๆ แต่เมื่อเธอเอื้อมมือไปแตะชายฉลองของพระเยซู เธอก็หายเป็นปกติ ความโล่งใจ ความซาบซึ้ง และความสุขของเธอต้องท่วมท้นอย่างแน่นอน ดิฉันอยู่กับความเจ็บป่วยเรื้อรังมากว่า สามสิบ ปี แต่ความกล้าหาญของผู้หญิงคนนี้เตือนใจของดิฉันว่า ดิฉันมีความหวังในพระเยซูเสมอ พระเจ้าสามารถใช้สถานการณ์ของเราเพื่อนำเราไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ และช่วยให้ผู้อื่นเข้ามาถึงพระเยซูได้ ไม่ว่าดิฉันจะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยถ้อยคำหนุนใจ คำอธิษฐาน หรือการเงี่ยหูฟัง พระเยซูทรงทำพระราชกิจของพระองค์เสมอ ดิฉันต้องการเพียงแค่ความกล้าที่จะเอื้อมมือไปแตะชายฉลองของพระองค์เท่านั้น ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้มาถึงพระเยซู และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่กับอาการป่วยเรื้อรัง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความหวังที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีในพระเยซู อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ